สวัสดีค่ะ KTL Breaking News สวัสดิ์ดุมแก้ว รายงานสถานการณ์โควิด สิบเก้า ประจำวันที่ สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มาติดตามสถานการณ์ทั่วโลกวันนี้ ยอดรวมสะสมผู้ติดเชื้อทั้งโลก สองร้อยสี่ล้านสามหมื่นสองพันแปดร้อยสามสิบ คน ผู้เสียชีวิตทั่วโลก สี่ล้านสามแสนหนึ่งหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยสามสิบห้า ราย และสำหรับประเทศไทยในวันนี้ ยอดผู้ติดเชื้อสะสม หนึ่งหมื่นเก้าพันแปดร้อยสี่สิบสาม คน ผู้ติดเชื้อรายใหม่ หนึ่งหมื่นเก้าพันสี่ร้อยสี่สิบห้า คน จากเรือนจำที่ต้องขัง สามร้อยเก้าสิบแปด คน ผู้ป่วยสะสม เจ็ดแสนหกหมื่นเจ็ดพันแปดสิบแปด คน เสียชีวิต สองร้อยสามสิบห้า ราย หายป่วยกลับบ้าน สองหมื่นสองพันแปดร้อยหก คน และที่น่าเป็นห่วงในวันนี้ จังหวัดชลบุรี ยอดผู้ติดเชื้อรายใหม่ หนึ่งพันห้า คน สิบ ลำดับอำเภอที่ติดเชื้อสูงสุด หนึ่ง อำเภอเมืองชลบุรี สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด คน สอง ศรีราชา สองร้อยหกสิบสอง คน สาม บางละมุง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า คน สี่ พนัสนิคม เจ็ดสิบสี่ คน ห้า บ้านบึง หกสิบสอง คน หก พานทอง ห้าสิบเจ็ด คน เจ็ด บ่อทอง ยี่สิบสาม คน แปด สัตหีบ สิบสาม คน เก้า เกาะจันทร์ สิบเอ็ด คน และ สิบ หนองใหญ่ เก้า คน สวมหน้ากาก รักษาระยะห่าง หมั่นล้างมือด้วยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากกรมควบคุมโรค ติดตาม KTL Breaking News ได้ที่ Facebook YouTube KTL News กับสวัสดิ์ดุมแก้ว แล้วพบกันใหม่ค่ะ
ต้องการสินค้าดีๆ ที่นี่เรามีให้คุณ หรือคุณมีสินค้าดีๆช้อปปิ้ง เค ที แอล
กาแฟเคสคอฟฟี่เนี่ยเป็นกาแฟ สามสิบเอ็ด in one สามสิบเอ็ด in one ก็คือมีสมุนไพรอยู่ สามสิบเอ็ด ชนิดนะฮะ สามสิบเอ็ด ชนิดก็จะแยกเป็นกลุ่ม กลุ่มที่หนึ่งก็เกี่ยวกับสุขภาพนะฮะ อย่างโสมนะฮะ อย่างพวกนะฮะ ใบแปะก๊วยนะ ทั้งหลายแหล่นะฮะ ก็อีกอันอีกกลุ่มหนึ่งก็คือเป็นกลุ่มเกี่ยวกับบำรุงผิวนะครับ ก็จะมีแอลกลูตามีนนะครับ แล้วก็มีในเรื่องของชาเขียวนะฮะ แล้วก็เป็นกลุ่มเรื่องของการขับถ่ายนะฮะ ก็จะมีตะบองเพชร มีส้มแขก และที่สำคัญที่ปัจจุบันเนี่ยเราต้องใช้สายตาในเรื่องของมือถือเนี่ย ก็คือจะมีเรื่องของการบำรุงสายตาด้วยนะฮะ ก็คือมีวิตามิน เอ กับลูทีน แล้วก็ช่วยในเรื่องของผิว ช่วยในเรื่องของอ่าเรียวกระชับนะฮะ ของหุ่นนะฮะ แล้วก็ที่สำคัญ จะคู่กับตัวของเวก้าบาร์มก็คือช่วยในเรื่องของกระดูกจะมีวิตามิน เอ กับแคลเซียม หลักๆเลยเนี่ยเราใช้สกัดจากเมล็ดกาแฟสด ทีนี้เมล็ดกาแฟสดที่เราสกัดมาเนี่ยเป็นกาแฟอาราบิก้าแท้นะฮะและที่สำคัญเนี่ยหนึ่งซองเนี่ยเราไม่ได้ใช้ครีมเทียมเราใช้น้ำมันรำข้าวนะครับ สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยก็แสดงว่าเกือบครึ่งหนึ่งเลยและที่สำคัญเนี่ยความหวานเราใช้หญ้าหวานนะฮะไม่มีน้ำตาลคนเป็นเบาหวานเนี่ยทานได้นะฮะนี่ก็คือเป็นกาแฟเพื่อสุขภาพนะฮะทานได้ทั้งชายทั้งหญิงนะฮะเวลาทานก็ผสมน้ำร้อนตื่นนอนตอนเช้านะฮะทานกาแฟให้มีประโยชน์นะฮะก็คือ สามสิบเอ็ด in วันนะไม่มีเคมีเป็นสมุนไพร ร้อยเปอร์เซ็นต์
หากต้องการสินค้าดีๆ ที่นี่เรามีให้คุณ หรือคุณมีสินค้าดีๆช้อปปิ้ง เค ที แอล หากต้องการสินค้าดีๆ ที่นี่เรามีให้คุณ หรือคุณมีสินค้าดีๆช้อปปิ้ง เค ที แอล
สินค้าที่เห็นอยู่นี้เป็นครีมนวดสมุนไพรตาเวกาบามนะ ครีมนวดสมุนไพรตาเวกาบามเนี่ยมีอยู่สองอย่าง มีที่เป็นน้ำมันนะแล้วก็ที่เป็นครีมนวดคนที่มีปัญหาเรื่องข้อ นะเรื่องกล้ามเนื้อเรื่องกระดูกนะครับ นะเรื่องเส้นเอ็น อันนี้คือใช้ดีรวมถึงแมลงสัตว์กัดต่อยน้ำร้อนลวกไฟไหม้นะอันนี้ก็ใช้ได้เพราะฉะนั้นคนมีปัญหานิ้วล็อกก็ดีเส้นตึงก็ดีกระดูกทับเส้นก็ดีนะ ตัวสมุนไพรที่อยู่ในนี้คือเป็นสมุนไพรที่เก็บมาจากป่านะฮะมีว่านเอ็นยืดว่านเอ็นเหลืองโกดกระดูกเสลดพังพรตัวเมียนะมีเยอะประมาณสิบกว่าชนิดแต่ละตัวเนี่ยจะเข้าไปช่วยผ่อนคลายกล้ามเนื้อนะฮะไปช่วยยืดนะฮะเส้นแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเรื่องแมลงสัตว์กัดต่อยเรื่องเชื้อรานะแผลสดนะแผลน้ำร้อนลวกไฟไหม้พวกนี้ใช้ได้หมดเลยนะครับเพราะว่าตัวนี้จะเป็นตัวฆ่าเชื้อด้วยหนึ่งกระปุกเนี่ย ขนาดสี่สิบกรัมใช้ได้นานนะฮะเวลาใช้ก็คือแตะแค่เบาๆข้อสำคัญเนี่ย ของเราจะดีตรงที่ว่าเวลาทาเนี่ยจะไม่ติดเสื้อผ้า จะซึมได้เร็วมากเพราะว่าเรามีน้ำมันมะกอกที่ช่วยบำรุงผิวด้วยเพราะฉะนั้นช่วงหน้าหนาวเนี่ยใครที่มีปัญหาเรื่องผิวแตกลายตัวนี้ก็ช่วยได้นะครับนี่คือสินค้าของเรานี่คืออยากนำเสนอให้สำหรับผู้ที่ มีปัญหาทั้งหมดเลยเกี่ยวกับข้อ เอ็นกระดูกแล้วก็กล้ามเนื้อรวมถึงเป็นหวัดคัดจมูกแมลงสัตว์กัดต่อยน้ำร้อนลวกไฟไหม้ทุกอย่างได้หมดนะฮะ
หากต้องการสินค้าดีๆ ที่นี่เรามีให้คุณ หรือคุณมีสินค้าดีๆช้อปปิ้ง เค ที แอล